สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola, cómo estás? หนิงหาวสมาลคมแขวข้อง สุขเสมอมันเสมอมันคือไหม ความเก็บใหญ่ใดความไข่ใหญ่มีเด้อพี่น้องสุขสุขคนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคนดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัสเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ฤดูปลูกผักมาแล้วคุณผู้ชม ฤดูใบไม้ผลิในอเมริกาน้องสาสิมาพาผู้ชมมาเตรียมดินกระถางเก่านี่แหละพี่น้อง กระถางเก่าเฮารดน้ำไว้ชุ่มๆรดน้ำไว้ชุ่มๆแล้วก็นี่เห็นบ่ค่ะ อันนี้เศษผักผลไม้ไข่ที่เฮาหมักไว้เป็นปีพี่น้องเฮาก็มาใส่โรยใส่โรยใส่นะคะโรยพี่น้อง หลังจากนั้นดินดีที่ตลาดใส่ลงไปเฮาหดน้ำกระถางเก่าเปียกๆแล้วเฮาก็พรวนขึ้นมาซะก่อนเด้อพี่น้องพรวนโยงๆขึ้นมาเฮามาใส่นี่หลังเฮาเฮาใส่เศษผักผลไม้ไข่แล้วเฮาก็มาโยงๆๆๆๆๆๆเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็มาเกลี่ยเกลี่ยให้มันหน้าดินมันเสมอกันนะคะ นี่ ทุกทุกกล้องนะคะ นี่นี่อืมอ่านี่ก็สิสาธิตคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนเนาะนี่คือคือเป็นการเตรียม เตรียมดินอยู่กระถางใหม่ล่ะพี่น้องหลังจากนั้นเฮาก็เอาดินดินอยู่ตลาดนี่แหละพี่น้องกลบหน้าลงไปอีกเทียหนึ่งอืมกลบเฮาก็เตรียมกรีดร่องไว้ให้เมล็ดเม็ดในให้มันให้มันได้ลงนะคะเรากรีดไปอย่างนี้ นี่นะคะ นี่เฮาก็เฮ็ดร่องเป็นรูไว้เพื่อสิให้ลงเมล็ดมื้อนี้สิมาปลูกหยังพี่น้อง นี่เห็นบ่อันนี้คือเป็นหมักถั่วนะคะหมักถั่วน้องสาก็สิแช่ไว้หรือบ้านเฮาเอิ้นว่ามาไว้สองคืนนะคะ มาไว้สองคืนแล้วก็มาห่อห่อใส่ผ้าผ้าต้องเปียกๆนะคะไว้สองคืนคือกันจนมันเกิดนี่เห็นบ่พี่น้อง มันเกิดหน่อแล้วเห็นบ่นี่คือเป็นหมักถั่วนะคะก็ต้องรอให้มันขึ้นหน่อจั่งซี้นี่ เห็นบ่จ้ะคุณผู้ชมหน่อหน่อมันจั่งซี้คุณผู้ชมเห็นบ่หน่อลงไป เห็นบ่จ้ะโชว์วิธีนะคะ นี่ คือการปลูกหมักถั่วน้องสาทุกปีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ง่ายๆเลยเอาที่เป็นเป็นหากมันลงนี่แหละคุณผู้ชม มันก็สิได้เกิดนะคะ นี่เห็นบ่หากมันอยู่ตรงนี้ นี่ หลังจากนั้นนะคะเราก็ค่อยเอาดินกลบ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  เอาดินดีโรยไปข้างหน้า นี่ก็จะก็จะเป็นเป็นถั่วยาวเขียว นี่ เป็นถั่ว ถั่วสีม่วงนะคะ แช่มาไว้ห่อใส่ผ้าไว้สองคืนเรามาแช่ไว้สองคืนคือกันแล้วก็มาหมักห่อใส่ผ้าไว้สองคืนคือกัน นี่ก็จะเป็นหมักถั่วสีม่วงนะคะ ทั้งหากหากมันลงย้อนลงสิโลดพี่น้อง ปลูกในกระถางง่ายๆพี่น้องอยู่อเมริกาบ่ได้ยาก นี่ เอาราก เอาทั้งราก มันลงมันสิได้ยึดลงดินเนาะค่ะเนาะ นี่คือโชว์วิธีง่ายๆเลยค่ะ การปลูกฝัง ในเมืองอเมริกาง่ายๆ ง่ายสไตล์น้องสาคือได้กินโลดพี่น้อง มันได้กินทันทีเลย <laughs> ได้กินเร็ว เร็วควันทันใจในกระถางนะคะ เพราะว่าในอเมริกาฤดูปลูกฝังมันสั้น เราลงดินมันอาจจะใช้เวลา ถ้าต้องให้ดิน คือดินต้องดินดีๆ จริง ๆ นะคะ ถึงจะลงดินมันถึงจะได้ผล อันนี้ดินมันจืดชืดแล้วค่ะ คุณผู้ชมว่าดินก็สร้างบ้านมันก็จะไม่ใช่ดินธรรมชาตินะคะเฮาก็ซื้อดินธรรมชาตินี่แหละมาใส่ พร้อมกับอ่าดินดีในตลาด ดินดีในตลาดก็ยี่ห้อนี้คือเก่าน้องสาใส่ค่ะคุณผู้ชม หลังจากนั้นเฮาก็กลบนะคะกลบเสร็จแล้วเฮาก็เอาดินดีอยู่ตลาดนี่แหละมาโรยใส่นี่เห็นบ่นี่ก็สาธิตคุณผู้ชม แค่สองกระถางรอเบิ่งว่าบักถั่วน้องสาสิขึ้นพรึดหลายปานใดขั้นตอนสุดท้ายนะคะเฮาก็มารดน้ำด้วยฝักบัวนี่แหละพี่น้องรดชุ่มๆโลดพี่น้องจ๋านี่เห็นบ่อืมนี่ก็เป็นถั่วฝักยาวถั่วเขียวกับถั่วสีม่วง เรารดให้ชุ่มๆเลยนะคะ นี่ เห็นบ่จ้ะคุณผู้ชม พวกนั้นที่น้องสาบงเบี้ยไว้มันก็ขึ้นแล้ว เพราะว่า อันนี้คือหมักถั่วหมักถั่วก่อนเฮาใกล้สิขึ้นข้างเฮาจะค่อยมาลง อันนี้เฮาต้องไปแยก พวกหมู่นี้เป็นเบี้ยที่เฮาต้องแยกเฮาต้องบ่งไว้ก่อนนี่เป็นผักอีตูนะคะ เป็นโหระพาพริกนะคะชั่นนะคะ อันนี้พริกไทยจินดานะคะ โอเคนะคะ คุณผู้ชมน้องสาก็โชว์คุณผู้ชมสาธิตการปลูกว่าเฮ็ดจังใดจังค่อยได้กินหมากถั่วคือปลูกในกระถางนี่ล่ะง่ายๆเลยคุณผู้ชม เพราะว่าลงดินมันก็สิได้กินช้าเนาะเพราะว่าเฮารดน้ำลงไป ดินมันบ่อุ้มน้ำเฮาใส่ในกระถางมันก็เฮาก็ได้อุ้มน้ำมันก็ได้กินไวโอเคค่ะ รอดูนะคะว่า พืชผักหมากถั่วน้องสาสิได้กินเต็มพรึดบ่คุณผู้ชมอ้าวสวดๆให้จ้ะ